สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่โซล่าจะพาน้องๆ มารู้จักกับเซลล์แสงอาทิตย์กันนะครับ เซลล์แสงอาทิตย์หรือ Solar cell เป็นสิ่งประดิษฐ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้าได้โดยตรง แบ่งตามวัสดุที่ใช้ผลิตได้เป็น สาม ประเภทใหญ่ๆ คือ เซลล์แสงอาทิตย์ที่ทำจากซิลิคอนชนิดผลึกเดี่ยวและชนิดผลึกรวม เซลล์แสงอาทิตย์ที่ทำจากอะมอร์ฟัสซิลิคอน เซลล์แสงอาทิตย์ที่ทำจากสารกึ่งตัวนำอื่นๆ เช่น แกลเลียมอาร์เซไนด์หรือแคดเมียมเทเลไรด์ ปัจจุบันยังมีเซลล์แสงอาทิตย์ชนิดผลึกนาโนเม็ดสี โดยใช้สีย้อมที่สกัดจากพืชอีกด้วย หลักการทำงานของเซลล์แสงอาทิตย์และระบบผลิตกระแสไฟฟ้า เมื่อแสงตกกระทบบนแผ่นเซลล์จะเกิดการถ่ายเทพลังงานให้แก่อิเล็กตรอนในสารกึ่งตัวนำ จนมีพลังงานมากพอและเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ เกิดการไหลของอิเล็กตรอนครบวงจรทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าตรงขึ้น กระแสไฟฟ้าที่ได้จะถูกส่งไปยังเครื่องควบคุมประจุและอุปกรณ์ต่างๆ เช่น แบตเตอรี่ และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่รับไฟฟ้ากระแสตรงได้ รวมถึงเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าให้เป็นกระแสสลับ เพื่อส่งให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่รับไฟฟ้ากระแสสลับได้นั่นเอง การประยุกต์ใช้งานเซลล์แสงอาทิตย์ในด้านต่างๆ ด้านที่พักอาศัย เช่น ระบบแสงสว่างภายในบ้านและนอกบ้าน ด้านคมนาคม เช่น ไฟสัญญาณจราจร และรถยนต์ไฟฟ้า ด้านอวกาศ ดาวเทียมจะใช้ Solar cell รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า เพื่อนำไปใช้ในระบบสื่อสารของดาวเทียม เรายังสามารถนำพลังงานจากธรรมชาติมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้อีกมากมายเลยนะครับ อีกทั้งไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมอีกด้วย วันนี้พี่โซล่าขอลาไปก่อน จะไปเก็บพลังงานให้น้องๆเลยนะครับ บ๊ายบาย